สวัสดีครับ เพื่อนๆ มื้อนี้ดอกดิน ได้เม็ดผักหวาน นะครับสั่งซื้อมาจาก บุรีรัมย์ ประมาณสองร้อยเม็ด สองร้อยเม็ดก็ เอามายี ยีเอาเปลือกออกนะครับ ยีเอาเปลือกออก แล้วก็ผึ่งลมไว้ ผึ่งลมก็ประมาณ สองสามมื้อ นะครับในการที่จะ ให้เม็ดผักหวาน ได้แห้งหรือว่าหมาดๆนะครับสามมื้อ ผึ่งลม บ่ได้บ่ได้ผึ่งแดดเด้อพี่น้องนะครับนี่ก็ สามมื้อสี่มื้อนี้ครับ ผมก็จะเอา มาเพาะ ลงในถาดนะครับซึ่งเป็นทราย แต่ว่าก่อนผมจะเพาะ ผมก็จะเอาแช่น้ำสักก่อนจัก สามสิบนาทีหรือว่าสิบห้านาที นะครับ ซึ่ง น้ำนี่จะให้เม็ดผักหวาน ดูดซึม เก็บความชื้นไว้ในเม็ดนะครับ แล้วก็จะมี เม็ดที่แตก นะครับจากการที่ผมยี ยีเอาเปลือกออกนะครับลักษณะนี้ ผมก็จะแกะ แกะเปลือกออกแล้วก็เอาเม็ดใน ผักหวานเพาะเลยนะครับ แบบนี้นะครับ แกะเปลือกออก แล้วก็วางลง ผมจะใส่ถุงละสองเม็ด ลักษณะนี้ เม็ดที่แตกนะครับเม็ดบ่แตกก็บ่เป็นนั้น ก็จะใส่ถุงละสองเม็ดเม็ดดีๆก็แกะได้นะครับ ก็จะแกะง่ายถ้าเอาผึ่งลมแล้ว เอาลงไป เม็ดดี จะเพาะ แกะเปลือกสามถุงนะครับ ก็ดินหน่อยเขาก็เติมเวลารดน้ำมันจะยุบลงไปครับ แกะแกะ อย่าไปแกะทั้งขวน ทั้งขวนคือทั้งนี้นะครับ ทั้งขวนทั้งขัวเขาแกะทั้งตัว นะครับแกะปัญญา แล้วก็เพาะ เพาะแต่ผักหวานนะครับ ส่วนไม้พี่เลี้ยง ผมปลูกชะอมไว้แล้วนะครับปลูกชะอมปลูกไม้หน้าไว้แล้ว ก็จะ แกะหกเม็ดนะครับสามถุง เป็นข้อเปรียบเทียบอัตราการงอกของเมล็ดผักหวาน นี่ผมบริแช่น้ำยากันเชื้อราเลยครับ แล้วก็ใส่ลงไป ให้เม็ดเม็ดผักหวานนิดนึงนะครับนิดเดียวไม่ต้องหลายถ้าเขารดน้ำถ้าเขาเห็นเม็ดผักหวานเขาก็ต้องค่อยเติมเข้าไป นี่ครับเป็นการรักษาเม็ดผักหวานบ่ให้แห้ง ส่วน ที่แช่น้ำยาก็จะเพาะในทรายนะครับในถาดทราย ลงทางนอนนะครับผมเอาลงทางนอน ส่วนเพื่อนๆมีวิธีการแนวใดในการเพาะเม็ดผักหวานก็ แนะนำดอกดินบางครับ อัตราการเกิดอัตราอัตราการงอก ดีบ่ดีลักษณะใดดี พี่น้องก็มาพิมพ์แนะนำใต้คอมเมนต์ได้นะครับเพื่อเป็นแนวทางให้ครับ ดอกดินเองก็ปลูกก็บ่เกิดหลายปานใดดอกนะครับปลูกปีที่แล้วนี่ก็ได้แปดเก้าเดือนนี่นะครับได้เก้าเดือนแล้ว นี่ก็ปีนี้ก็จะมาเพาะอีกซ่อมแซมต้นที่ บ่เกิดนะครับ เมื่อบ่เกิดก็ต้องปลูกใหม่ เสริมไปเรื่อยๆนะครับปลูก ทางต้นชะอม ต้นมะขามเทศ ผมก็จะเอาเลี้ยงนะครับ เป็นสิละ ถาดที่บ่หมดก็เพาะ ในถาด เข้าไปเพิ่มถาดเข้าไป เมื่อได้ระยะเวลาเราก็เอาขึ้นนะครับ ซึ่ง เราแช่น้ำยากันเชื้อรา นะครับ แช่น้ำยากันเชื้อราไว้ เพื่อบ่ให้เขาเป็นเชื้อรา อันนี้ เอาแช่นะครับบ่ได้เคลือบ ถ้าเราสั่งเมล็ดผักหวานที่ร่อนมาแล้ว ครับจะมีสีชมพู นั่นเป็นเคลือบน้ำยามาแล้ว อันนี้เราได้หน่วยสดมาอ่ะหน่วยสุกมานะครับเพิ่นบ่ทันได้กระเทาะเปลือก เราก็มากระเทาะเอง นะครับเอา เปลือกสีเหลืองๆออก ก็เอาออกบ่ยากนะครับใส่ผ้าเหลือผ้าเขียว เราก็เลี้ยงเลยครับเลี้ยงตามนอนนี่แหละ เลี้ยงไปจังซี่แหละครับ เราก็จังค่อยเอาทรายมากลบ เวลานั้นก็เอาน้ำฉีดฉีด ให้เห็นเม็ด ให้เห็นรากของผักหวาน ผมจะปลูก ในสวนนี่แหละครับ เพื่อเพิ่ม จำนวนต้นผักหวานป่า คนมักปลูกเพื่อนๆคนมักปลูกปลูกหยังกับบ่ผิดนะครับต้นไม้น้อยต้นไม้ใหญ่ต้นไม้ ก็อยู่ที่ความชื่นชอบของแต่ละท่าน อย่างผมนี่ มักปลูกต้นไม้กินได้นะครับให้ผลผลิตกินได้ ไม้ป่าเฮาบ่มีพื้นที่ที่จะไปปลูกไม้ป่า นะครับก็อาศัยพื้นที่นิดๆหน่อยๆในการทำเกษตรผสมผสานสวนหลังบ้าน เพื่อความยั่งยืนครับไว้ให้ลูกให้หลาน ได้ กินได้อยู่นะครับอย่างน้อยๆลูกหลานก็ได้กินแท้แล้วครับ ผลผลิต เฮาได้กินนะครับอนาคตข้างหน้าลูกหลานก็จะสืบสานไปเขาบ่สืบสานก็บ่เป็นหยังต้นไม้เขาก็ให้ผลผลิตคือเก่านะครับ แม้นเขาสิบ่ดูแลต้นไม้ก็ออกดอกให้ผลคือเก่านะครับเขามีความสมบูรณ์พื้นดินสมบูรณ์ นะครับส่วนดินเฮาก็ปรุงไว้ตั้งแต่เฮายัง มีเหือมีแห้งอยู่นะครับ อย่างตอนนี้ดอกดินก็ ปรุงดินไปเรื่อยๆนะครับดีบ่ดีก็สังเกตจากต้นพืช ต้นพืชต้นไม้ที่เฮาปลูกลงไปนะครับเขาจะบ่งบอกถึง ความสมบูรณ์ของดิน ถ้าเขาเจริญงอกงามดี ครับนั่นก็หมายถึงว่าดินเขาเริ่มมีประสิทธิภาพ เริ่มมีธาตุอาหารที่พืชต้องการต้นไม้ต้องการเราก็สังเกตบ่ยากนะครับ ซึ่งเราบ่ได้เรียนทางการเกษตรมาเราเป็นลูกชาวนา นะครับก็ใช้วิธีสังเกตต้นไม้เอา เพื่อ ให้เราได้ประสบผลสำเร็จในการปลูกต้นไม้ให้รอดนะครับ จากโรค นะครับน้ำก็เช่นกันนะครับผมก็เจาะบ่อบาดาลแล้วติดแผงโซลาร์เซลล์แล้วแต่ยังบ่ทันได้อัปเดตแผงโซลาร์เซลล์นะครับ ติดตั้งไว้ เฮาว่างเฮาก็ ปลูกนะครับเพาะไปเรื่อยๆ หรือท่านจะเอาเม็ด นะครับต้นแค่ มาหยอดกับถุงปลูกนะครับเพื่อให้เป็นพี่เลี้ยงของเขาก็ได้เช่นกัน นะครับต้นแค่บ้านเฮานี่แหละนะครับแค่เตี้ยแค่บ่เตี้ยก็ได้ ก็ สามารถที่จะ ให้พื้นที่ว่างเราก็ใส่ไปจังซี่แหละครับ ให้มันหมด เพื่อ เราจะได้เม็ดผักหวาน ที่งอก เม็ดนี้แตก แต่ก็บ่เป็นหยัง นะครับ ใส่ไปจังซี่แหละครับที่ก็บ่เป็นหยัง เวลานั้นเราก็เอาน้ำล้าง นะครับล้าง ฉีดให้เห็นรากขาวๆเราจึงค่อย นำไปลงถุงดำหรือจะนำไปปลูก ในพื้นที่ที่เราเตรียมไว้ก็ได้ครับก็ เป็นอย่าง มีพื้นที่มี อีหยังที่หมายตาไว้ว่าจะปลูก ปลูกได้เลยนะครับหรือจะเอาเม็ดบ่ต้องเพาะก็ได้นะครับดอกดินเคยเอาเม็ดนะครับปีที่แล้วเอาเม็ดที่บ่ต้องเพาะปลูกนะครับอัตราการ รอดก็ สิบต้นก็สิยังอยู่สองต้นจังซี่นะครับในหลุมเดียวเด้พี่น้องนะครับเจ็ดต้นก็สิรอดอยู่ต้นหนึ่งแต่ก็ความเจริญเติบโตก็บ่ค่อยดีปานใด อาจจะ บ่ถือช่วงถือเวลาของเขาก็ได้ แต่ก็บ่เป็นหยัง นะครับเฮาก็เฮ็ดไป ตาม ที่เฮาเฮ็ดได้เนาะเพื่อนๆมันบ่หมดเท่ากันนี่แหละนะครับเสียบๆเหน็บๆไป ในช่องว่างนี่ล่ะ ที่แน่เบียดกันแน่ รากเขาประสานกันดอกเพื่อนๆเฮาบ่ได้ปล่อยไว้จนว่าราก ยาวเป็นสิบเซน อืม นะครับ แบบนี้นะครับบ่เป็นแถวเป็นแนวก็บ่เป็นหยัง จ้ะเฮามีที่เฮาก็ เอาไปปลูกไว้นะครับโพนไร่โพนนาก็ได้คือกันนะครับว่าแต่มี เป็นการ ปลูกต้นไม้ระยะยาว นะครับโรยดินไป กลบดินไป เพื่อบ่ให้เม็ดผักหวานแห้ง ก็ จบขั้นตอนนะครับ เราก็รดน้ำ เอาผ้าหมาดๆมาคลุมไว้ ครับเราก็รดน้ำนะครับเอาน้ำมารดผมนี่ก็ใส่ น้ำ นะครับ น้ำในถังที่แช่เม็ดผักหวานนี่แหละครับ เนี่ย ผมก็รดทั้งในถุง ทั้งในกระบะที่ เพาะเม็ดผักหวาน เราก็หาผ้าขนหนูนะครับมาคลุมไว้ เพื่อกักเก็บความชื้น บ่ให้หน้าแห้งเร็ว จบขั้นตอนในการเพาะเม็ดผักหวานครับ พ้อกันในคลิปใหม่ครับ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาติดตามรับชมจนจบคลิป สวัสดีครับ